ครับ พระเครื่อง ที เค พระเครื่องของคนไทยครับ ผมนำพระนางพญาพิษณุโลกนะครับ พิมพ์สังฆาฏินะครับ นี่เนื้อเขียว แกมดำเลยครับเห็นไหมครับ ให้ดูกันง่ายๆก่อน ดูแบบเชิงก่อนครับนี่ครับ มีหน้ามีตาด้วยนะครับองค์นี้นะสวยกิ๊บเลยครับนานๆจะเจอสักองค์หนึ่ง พิมพ์เล็กๆนี่คราบดินน้ำมันขออภัยครับ นะ ดูเนื้อครับ รอยตัดครับเม็ดกรวดเม็ดทรายมีครับ นี่พิมพ์สังฆาฏินะครับไม่ใช่ลงทอครับลงทอก็ลงทอครับนี่พิมพ์สังฆาฏิ ดูง่ายครับนะลองไปหาตำราดูแล้วเปิดดูครับเทียบกันได้ครับคราบพวกนี้นี่เป็นคราบที่เคลือบเนื้ออีกชั้นนึงครับเนื้อข้างในน่าจะเป็นเนื้อดำละ นะเป็นคราบแก้วไซหรือคราบกุต่างๆครับ นี่ครับคลาสสิกมากครับมีรอยมือต้องมีรอยมือนะ นะครับนี่ครับ สวยมาก เขาว่ามีท่ามีตาเลยครับเห็นไหมครับ แบบนี้ชัดเลยครับแท้เลยครับดูง่ายครับพระไม่ผ่านการใช้ด้วยครับเห็นไหมครับ ขอบยังอยู่เลย ผมก็น้องใหม่ในวงการเนาะก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับนะ สิ่งใดจะชี้แนะที่สอนให้พวกเราเดินทางแบบนี้ก็เรียนเชิญครับยินดีครับ นะครับเดี๋ยวเจอกันหน้าไลฟ์สดครับหน้าเพจครับขอบพระคุณครับ ปิ้ง